ครับทำไมเหรอ ไปที่เป็นชุด ฉันจะไปดูว่าแกเป็นทหารจริงหรือเปล่า ไหนไหนลองวิดพื้นที่ฉันดูสิ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเหลือเกิน งั้น แกก็เตรียมพร้อมแล้วเพราะแก เป็นตัวปลอม ปูปู เฮ้ยแกเฮ้ย เออแกต้องดูนี่ ยิงไม่โดนหรอก เฮ้ยแกเข้ามานี่ได้ไง ตายซะพวกโง่เดี๋ยวเกินนอนพักก่อนก็ดีกว่า ดูเหมือนว่าผมกำลังดัดแปลงไอ้นี่ได้แล้วนะ ทุกคนกลับไปนอนก่อนเลยเอ้ยไอ้สองเขาเนี่ยคอยเฝ้าไว้นะ โอเคครับ ผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับ ได้ ทุกคนกลับไปนอนก่อน เฮ้ยก่อนไปช่วยกันยกหานี่เข้าไปในโหลแก้วก่อน ได้ครับได้ครับตัดมาเมื่อตอนเช้าหลังตอนเช้าย้อนไปหลังตอนที่ เจ้าทหารเจ้าเพื่อนของไอ้คนเนี่ย ไปที่นั่นตอนนี้ก็เหมือนเวลาตอนนั้นตอนที่มันกำลังยิงกันอยู่ ยิงกับคนที่กำลังไปแบบ อะไรอะ เพื่อนของมันอะกำลังเปลี่ยนเสื้อแล้วมันก็ยิงไอ้คนที่พาไปด้วย แค่นี้ เกือบโดนยิงเลยไอ้เหี้ย ใครเป็นกุญแจรถเหรอ นี่น่ะไปไหนแน่นอน เรารถไปก็ได้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงละ มันจะเฉียวขาไป มันตายแล้วยกศพมันขึ้นมาดีกว่าเปลี่ยนชุดก่อนปลอมตัวดีกว่า